ปิงคะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นยังไงตลาดปิดแล้ว
ก็ โดนหวยกิน <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้เรารอลุ้นกันนะครับก็คิดว่าคืนนี้ไม่มีอะไรแล้วพรุ่งนี้ตลาดน่าจะไปในทางที่เป็นบวกนะครับวันนี้ก็เริ่มเห็นกลิ่นที่ดีนะครับของกลุ่มพลังงานเนี่ยที่มันปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่าช่วงบ่ายที่ลดลงผมว่าจะเป็นเพราะมีบางส่วนเขาไม่อยากจะเสี่ยงกับ
ค่ะ ค่ะ
FOMC คืนนี้
อ่าค่ะ
นะครับก็เลยทำให้ตลาดถอยลงมานะครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ไม่มีอะไรกลับไปเทรดกันต่อนะครับก็น่าจะเป็นวันที่เราจะหลั่นล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้มีตลาดหนึ่งยังไม่ปิดตลาดทีเฟกเอาไงคะ
Bet long กันไหมพี่
ไม่ลอง นี่ลองไม่ได้ดูตลาดว่าราคาเท่าไหร่นะนี่อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
คือดู basis ก็ได้พี่ตอนนี้ซีรีส์
อยู่ตลาดไหน
M ต่ำกว่า SET 50 เท่าไหร่อะครับ
อ๋อตอนนี้ SET 50 อยู่ที่980แต่ M อยู่ที่978
970ฮะ SET 50 97เหรอครับอ๋อ 980อ๋อถ้าอย่างนี้เปิด
980 980
long ได้ครับ
มันห่างกัน2จุดเองนะ
ใช่ใช่
future มันต้องสูงกว่าตัว SET 50 ใช่ไหมคะ
long ได้ไม่น่าเกลียดมาก นะครับ
ใครจะเอากับพี่ปิงนะคะในเรื่องราวของทางด้านทีเฟกยังไม่ปิดนะยังเคาะได้ลองได้ไหมนะเกตเอากี่จุดคะ
เปิดมาวันพรุ่งนี้ก็อาจจะได้โอกาสทำกำไร นะครับส่วนกี่จุดนี่คือแล้วแต่เลยครับ
อ้าวถ้าเปิดมา3 จุดล่ะ
แต่ผมคิดว่า ผมยังเชื่อว่าตลาดจะนะถ้าเราได้ลองรอบนี้เราอาจจะถือซีรีส์ M ลุ้นเซ็ตตัวเซ็ตไป 1,650 เลยก็ได้ครับ
พอตอนนี้มันไม่ make sure มาทุกที่ทุกอย่างหยุดกับที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็ต้องอย่าลืมนะครับพี่พรุ่งนี้วันที่17ใช่ไหมครับ
ค่ะโอ้ยหวยออกวันนี้มัน 17
บรรดาสถานพยาบาลของกทมเนี่ยเขาก็จะเริ่มกลับมา
ค่ะ
นัดฉีดกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็คืนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีท่านก็จะมีเรื่องด่วนแถลงด้วย
ค่ะ นี่เขาคาดว่าจะแถลง3เรื่องพี่แถลงไปก่อนท่านละ
นะฮะ นะครับแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงว่าเวลานายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าเรื่องด่วนเรื่องใหญ่แถลงเนี่ยสุดท้ายแล้วมักจะ
ไม่น่าสนใจอะไรเลยนะเบื่อ
<laughs> มันมักจะเอาเวลาไปดูละครดีกว่าอะไรประมาณนี้
โอ้ท่านนายกวันหลังบอกจะแถลงเรื่องนี้ก็พูดมา แถลงด่วนไม่เห็นจะด่วนอะไรเลย
<laughs> ก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับพี่เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดลองมันได้เปรียบกว่าครับต้องเปิดครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
ส่วนกลุ่มหุ้นเล็กผมว่าก็โอเคนะวันนี้ธานีก็ยังทำงานได้ดีใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ก็รอลุนยุพา
ยุพาอมเนช
อมนานะครับก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีได้พี่ในระยะถัดไป
<laughs> ก็หุ้นตัวเล็กนะเหวี่ยงแรงนั่นเองนะฮะพี่ปิงให้เล่นเก็งกำไรนะฮะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
หมดแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรนะฮะคุณปิงหมดละ
ครับพี่ผมว่าตลาดมันวันนี้มัน ไม่ลงนี่ก็ดีใจแล้วพี่คือถ้ามันลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคือโอ้แย่แน่โมเมนตัมมันจะพังมากอะแต่ยังยั้งไว้แบบนี้ผมว่าสวยละนะครับพรุ่งนี้ก็รอฟื้นตัว
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ดีใจ พี่ก็ดัน 1618อย่าหลุดนะ
ครับ
ไม่หลุด1618เนาะ
ครับ
เครื่องนึงหรือประมาณ2-3 เครื่องก็ได้
ก็1650ใช่ไหมที่ปิงมองแล้วก็1680
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ bet long ตอนนี้ยัง bet กันได้นะคะ เวลายังมีอยู่
ครับ
bet หน้า long นะคะด้วยประเด็นที่ท่านนายกจะแถลงเรื่องดี
ครับ
เตรียมแถลง18 นาฬิกา
แล้วก็เรื่อง FOMC ไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะประชุมแถลง FOMC ปัจจัยต่างประเทศแต่ว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักนั่นเองนะปัจจัยในประเทศก็เหมือนที่รู้ๆกันอยู่
ครับ ครับ
พี่ม่อนคะอดทนหน่อยนะคะเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ เอ๊ะพี่ม่อนทนเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเลือกตั้งในรอบหน้าใช่ไหม
ไม่รู้ คนผมพี่
อีกปีเดียวใช่ไหมฮะท่านนายกบอกอีกปีนะ ได้ไม่เป็นไร
ก็ผมคิดว่า ถ้าเรื่องการเมืองต้นปีหน้าพี่น่าจะมีโอกาสได้เห็นการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ
ทำอะไรก็ทำไปเหอะพี่ก็ชินไปแล้วแหละ
<laughs> ครับพี่
อายุขนาดนี้ไม่ชินกับการเมืองก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วล่ะ
ครับครับพี่
จะชินนี่ยังคุณปิงชินยัง
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเด็กปั๊มแป๊บนึงนะครับพี่เอา
โอ้ได้ไปเด็กปั๊ม
T-Power 95เต็มถังครับ
คุณปิง
ครับ
คุณทำได้ยังไงเนี่ยคุณพูดไปด้วยขับรถไปด้วย
ครับพี่
คุณทำได้พี่เชื่อคุณล่ะ
พอดีก็จำเป็นครับพี่ ไม่ก็ต้องคุยใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องขับรถไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ทำยังไง
แล้วคุณเห็นอะไรเวลาคุณคุยภาพในหัวคุณหรือว่าถนน
ก็หลายๆอย่างนะพี่มันก็เห็นภาพที่เราจะพูดใช่ไหมครับเราก็เห็นภาพบนท้องถนนไปด้วยนั่นแหละพี่
ค่ะ อืมอ่ะ
ครับครับ
ได้เก่งจังเลยนะทำได้ทุกอย่างทุกเรื่อง สากกระเบือยันเรือรบขอบคุณนะคะ
ครับพี่ ครับพี่
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณปิงประกิต
ครับ
สิริวัฒนเกตุนั่นเองนะคะกรรมการ